วันนี้นะครับก็จะไปแจกผ้าห่มนะฮะให้คนจรนะครับ พอดีสัปดาห์ที่แล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากฮะก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยมาไปวันนี้แทนนะครับ สัปดาห์นี้แทน ไป เจอกันในรายละเอียดครับ
จัดอาหารนะฮะอิ่มหนึ่งมื้อข้าวเหนียวหมูฝอยนะครับ กับผ้าห่มแจกคนละ อันนะครับ สำหรับแจกคนจรวันนี้ไปเดี๋ยวไปกัน สวัสดีครับ เอาผ้าห่มกับข้าวเหนียวมาให้ครับ ใกล้หมดหนาวแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับครับ คุณตา ผมเอาผ้าห่มกับข้าวเหนียวมาให้ นี่ครับเก็บไว้นะครับ ครับผมเดี๋ยวให้คุณยายคนหนึ่งคน สวัสดีครับลุง
ครับ
ข้าวเหนียว
ครับ
แล้วกับผ้าห่มนะครับ
ครับ
เก็บไว้ใช้นะ
ครับ
แล้วกินด้วยนะครับ ครับ ขับไปเรื่อยๆซ้ายมือเจออีกแล้วก็แจกนะครับ หายไปปุ๋ย เธอต้องเอาไปแล้วแหละ ข้าวห่มกับข้าวเหนียว ไปต่อ ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ผ่านมากู
เออเอ้ย
ฐานฐานฐานกูไม่รู้ดักหน้าเขา
ไปเลย แล้วผมจะข้ามฝั่งนะฮะเอาผ้าห่มกับข้าวเหนียวไปคุณลุงฝั่งตรงข้าม ครับ ลุง ลุง ข้าวเหนียว กับผ้าห่ม เก็บไว้ใช้นะครับ
ครับ
โอเคครับ
พอดีผมได้ผมขอบคุณมากครับ
ได้แล้วครับ ยินดีครับ จบภารกิจ แจกอาหารแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปร้านเต็นท์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะ ไปไหนต่อนะฮะตะลอนไปกัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ